อืมอ่าดึงเสื้อป้าละอืม มาอยู่ในนั้นนะ โอ้มันอาจจะลื่นนิดนึง
อืม
ซับซับ
สบายตัวแล้ว
นะเช็ดในจมูกให้เขาหน่อยนึงเช้าๆมาหรือตอนที่เขาหายใจฟุดฟัดฟุดฟัดนะ
ครับ
ถ้ารู้ว่าเหมือนมีหวัดเนี้ยมีขี้มูกเนี้ยเราก็เช็ดให้เขา บางทีเขาสั่งไม่เป็น เช็ดเข้าไปตรงๆใส่เข้าไปแล้วก็หมุนนิดนึง
อ่าฮะ อ่า
อืม มีน้ำหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าขี้มูกถ้าขี้มูกเหนียวๆนะหมอเขาต้องหยอดน้ำเข้าไปนะ
อืม
เพื่อละลายขี้มูก เราก็ส่องดูมีอีกไหมถ้ามีเราก็เช็ดอีกถ้าไม่มีเราก็ไม่ต้องเช็ดอืม อืมมีขี้มูกไหมเนี่ยอืม
อืม
อืมร้องเก่งอ่ะ ร้องเก่งงี้ขี้มูกเยอะอ่ะ เช็ดในกระพุ้งแก้มในเหงือกเขาเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยบางทีเราเหมือนกับนวดเหงือกไง
อืม
อันนี้น้ำยาเช็ดสะดือนี่เยี่ยวนี่เห็นไหมไอ้ที่ร้องเนี่ยบางทีเยี่ยว เราไม่ต้องชุ่มขนาดนี้ป้าอืมไป ร้องไป
<laughs> เอ้าเสียนิ่งเลย ครับขอบคุณครับ